บริษัท Chang Tractor จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มก่อตั้งและดำเนินกิจการเมื่อพุทธศักราช 2551 ด้วยประสบการณ์มากกว่า 10 ปีในงานด้านอุปกรณ์การเก็บเกี่ยวอ้อยทำให้เรามีความเชี่ยวชาญในการออกแบบและผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ และสามารถใช้งานได้จริง และมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมบริการหลังการขาย การติดตั้ง พร้อมสอนการใช้งานที่หน้างานของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ 100%ว่าสินค้าคุณภาพของ Chang Tractor ใช้งานได้อย่างแน่นอน สินค้าของ Chang Tractor มีความหลากหลาย โดยเราเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่มีสินค้ามากรุ่นที่สุด เพื่อตอบสนองการทำงานแก่ลูกค้าทุกพื้นที่ด้วยคุณภาพของสินค้าและบริการ จึงทำให้บริษัท Chang Tractor มียอดขายผลิตภัณฑ์ เครื่องสางใบอ้อย และเครื่องตัดอ้อยวางลำอันดับหนึ่งในประเทศไทยต่อเนื่องยาวนาน และเรายังได้รับความสนใจจากลูกค้าต่างชาติที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมการผลิตและสั่งซื้อสินค้ามากมาย ผลิตภัณฑ์คุณภาพ Chang Tractor กลุ่มเครื่องสางใบอ้อย เครื่องสางใบอ้อยของ Chang Tractor ประกอบไปด้วย 4 รุ่น อันได้แก่ รุ่น C4 รุ่น C5 รุ่น C4 Plus และรุ่น C4S ซึ่งเครื่องสางใบอ้อยของ Chang Tractor ทุกรุ่นมีความกว้างเพียง 90 เซนติเมตร ซึ่งเรามีความกว้างน้อยที่สุดในตลาดทำให้สะดวกในการทำงานทั้งในร่องอ้อยและด้านข้างร่องอ้อย เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C4 ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 14-30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 2.5 เมตร อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่อง 193 กิโลกรัม อุปกรณ์เสริมสามารถต่อเพิ่มความสูงได้ เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C5 ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 24-30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 RPM รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 3.8 เมตร ซึ่งระยะความสูงนี้ในตลาดมีเราเพียงเจ้าเดียว อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่องเพียง 247 กิโลกรัม เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C4 Plus เป็นรุ่นพิเศษที่เราออกแบบลูกตีคู่ล่างยาวเป็นพิเศษทำให้การทำงานสามารถทำงานได้เทียบเท่ากับการทำงานรุ่นปกติถึง 2 เท่า ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 24 ถึง 30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 RPM รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 2.5 เมตร อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่อง 195 กิโลกรัม อุปกรณ์เสริมสามารถต่อเพิ่มความสูงได้ เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C4S เป็นรุ่นที่เราออกแบบมาพิเศษ เป็นรุ่นประหยัดใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 14-30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 RPM รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 2.5 เมตร อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่อง 193 กิโลกรัม แบบรุ่นประหยัดไม่สามารถต่อเพิ่มความสูงได้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Chang Tractor กลุ่มเครื่องตัดอ้อย เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor ประกอบไปด้วย 4 รุ่น อันได้แก่ เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น S500 เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น F16L เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น T900 เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น F16M กลุ่มเครื่องตัดอ้อยขนาดเล็กใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 45-60 แรงม้า ประกอบไปด้วยรุ่น S500 และรุ่น F16L เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น S500 เป็นระบบสายพานตรง มีน้ำหนัก 560 กิโลกรัม ใช้ระบบขับใบมีดด้วยเพลา อัตราการสิ้นเปลือง 2 ลิตรต่อไร่ ความสามารถในการตัดอ้อยต่อวัน 40-60 ตัน การวางกอง วางกองแบบถอยหลังวางกอง การทำงานเหมาะกับร่องอ้อยแคบ และมีระยะห่างระหว่างร่อง 1 เมตรขึ้นไป เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น F16L ในระบบสายพานเฉียง มีน้ำหนัก 760 กิโลกรัม ใช้ระบบขับใบมีดด้วยเพลา อัตราการสิ้นเปลือง 2 ลิตรต่อไร่ ความสามารถในการตัดอ้อยต่อวัน 80-100 ตัน การวางกอง วางกองแบบต่อเนื่องแบบไม่ต้องถอยหลังวางกอง การทำงานเหมาะกับร่องอ้อยที่มีระยะห่างระหว่างร่อง 1.2 เมตรขึ้นไป โดยการเลือกเครื่องจักรให้มองที่ระยะความกว้างของร่องอ้อยเป็นสำคัญ เพราะหากร่องอ้อยแคบหรือไม่แน่ใจความกว้างของร่องอ้อย ควรเลือกรุ่น S500 แต่หากมีระยะของร่องอ้อย 1.2 เมตรขึ้นไป สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองรุ่น กลุ่มเครื่องตัดอ้อยขนาดใหญ่ ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 70 แรงม้าขึ้นไป เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น T900 เป็นรุ่นสายพานตรง มีน้ำหนัก 1,100 กิโลกรัม ระบบขับใบมีดด้วยเพลา อัตราการสิ้นเปลือง 4 ลิตรต่อไร่ ความสามารถในการตัดอ้อยต่อวัน 80-100 ตัน การวางกอง วางกองแบบถอยหลังวางกอง การทำงานเหมาะกับร่องอ้อยแคบ และมีระยะห่างระหว่างร่อง 1 เมตรขึ้นไป เครื่องตัดอ้อย Chang Tractor รุ่น F16M เป็นรุ่นสายพานเฉียง มีน้ำหนัก 965 กิโลกรัม ใช้ระบบขับใบมีดด้วยเพลา อัตราการสิ้นเปลือง 4 ลิตรต่อไร่ ความสามารถในการตัดอ้อยต่อวัน 80-100 ตัน การวางกอง วางกองแบบต่อเนื่อง ไม่ต้องถอยหลังวางกอง การทำงานเหมาะกับร่องอ้อยที่มีขนาด 1.2 เมตรขึ้นไป เปรียบเทียบการทำงาน โดยการเลือกเครื่องจักรให้มองที่ระยะความกว้างของร่องอ้อยเป็นสำคัญ เพราะหากร่องอ้อยแคบหรือไม่แน่ใจความกว้าง ควรเลือกรุ่น T900 แต่หากร่องอ้อยมีระยะตั้งแต่ 1.2 เมตรขึ้นไป สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองรุ่น สนใจสินค้าติดต่อ Chang Tractor หมายเลขโทรศัพท์ 034 571 297 089 907 6000 และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศ